สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ของโปรดเราเลย จะบอกว่าข้าวเหนียวมะม่วงทำง่ายมากๆนะคะ แค่มีมะม่วงน้ำกะทิข้าวเหนียว ไปทำข้าวเหนียวมะม่วงกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะเราก็จะมาหั่นมะม่วงนะคะ หั่นมะม่วงยังไงก็ได้นะคะ ตามใจชอบของเรา สำหรับเราเราชอบแบบนี้นะคะ แล้วก็จะหั่นเพื่อความสวยงามตก ตกแต่งจานให้มันดูน่ากินนะคะ หลังจากนั้นเราก็เทน้ำกะทิลงไปนะคะ อันนี้เราทำสำหรับสองที่นะคะ เราก็จะเยอะนิดหน่อย งั้นก็ใส่เกลือค่ะ ตามด้วยน้ำตาลความหวานตามใจชอบนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวลงไปเลยค่ะ แล้วก็เราก็คนให้เข้ากันนะคะ จนเป็น แบบนี้นะคะ ตักใส่จานได้เลยค่ะ เสร็จแล้ว แล้วเราก็เกลี่ยข้าวเหนียวให้สวย ตามด้วยงานะคะ งาขาวงาดำตามใจชอบแล้ว แล้วตกแต่งจานให้ดูสวยงามให้ดูน่ากินนะคะ น่ากินมากค่ะทุกคน มาเด้อจ้า กินข้าวเหนียวบักม่วงนำกันแซ่บๆ
คือแบบข้าวเหนียวมะม่วงนี่เราจะไม่ทำหวานมากนะคะ เพราะว่าไม่ชอบกินหวานขนาดนั้น เรา เน้นแบบ กึ่งกลางนะคะ ไม่หวาน หวานไม่หวานมาก ไม่หวานน้อย พอดีพอดีกินนะคะ อืม ยิ่งกินยิ่งมัน <laughs> ไม่ได้กินข้าวเหนียวมะม่วงมา ปีกว่าแล้วเนาะ ตั้งแต่เรามาอยู่ที่นี่ ก็นะถ้าได้กินแล้วรู้สึกแบบ อืม มันได้ขึ้นสวรรค์ยังไงไม่รู้ <laughs> อืม